เครื่องตัดหญ้าแบบที่รุนๆอ่ะ เครื่องตัดหญ้า ที่รุนรุนแบบเข็นไปอ่ะ เอามาตัดนี่ เอาที่แบบว่าไม่ต้องสะพายเองอ่ะ เอาที่ฉันตัดได้อ่ะ โอ้ยฝั่งนี้เยอะเลย ฝั่งนี้ต้นแบบติดติดกันเยอะเลย อุ้ย
ตายแล้ว
เบาบับ
โอ้
อุ้ยถ้าทำให้มันโล่งมันก็สวยเลย แต่มันไปยอดนู่นยอดแตกมาแล้วนู่น
ต้นอะไรนะ กระดุมทอง
ฮะ เออ
ทองขึ้น
เนี่ยเอาเครื่องตัดหญ้าลุนเนี่ยตรงเนี้ยปื๊ดไปเลย <laughs> เปิดเป็นทางไปเลย วิ อันนี้ไม่มีพันแล้วเนี่ย ไม่มีเถาวัลย์มาพันแล้ว
ตรงนี้
ฮะ อ๋อเออ เฮ้ยดอกกระดุม เออ กระดุมทอง กระดุมทอง เออ สวยแล้วอ่ะ นี่ เอาไว้เป็นร่มเงา ร่มเงาจะได้ไม่ร้อนเนาะ
ต้นนี้น้ำด้วย
หญ้ารกนะครับไม่
ครับผม
หญ้ารกแล้ว
มีขยับโอ้ โหคนนี้เอ็นแล้ว
ฮะ
นี่หนัก ต้อง
อ๋อเออ
ค่อยหาไม้มาค้ำ โอ้ปลูกยังไงนี่
มีผักกวางตุ้ง
โอ้ กุ้ง
โอ้ยว่าแล้วเจ็บเจ็บ
สวยงามเนาะ
ยังไม่ขึ้นนะ ติดจากน้ำเต็ม
เป็นไร่นี่แหละ มีมะขามมี นาด้วย เป็นที่นา
ผมว่าอยู่แถวๆตรงโรงพยาบาล บ้านผมก็อยู่แถวนั้นแหละ
อ๋อ เออเห็นยายแกเล่าให้ฟัง นี่น้ำบาดาลใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ฮะ
หักไปแล้ว
อะไร
ไอ้ตอนนี้นั่นแหละ
เบาบับเหรอ นั่น
สงสัยต้อง
เสียของเลยไหม
สงสัยต้อง ทุกต้นผมว่าแล้ว
เสียของเลยไหม
เดี๋ยว
เสีย
เราได้ถ่ายยังเออนี่
เสียของหมด
ถ่ายเลย
ต้นสวยๆดูดิ นี่หักหมดแล้วอะ ต้นมันใหญ่มาก
ดำดอกอะไรเม็ดมันเหรอแล้วไง
เพาะเองเหมือนเดิมนั่นแหละ
นี่ไปซื้อเขาต้น15 บาทเองไอ้ต้น25 บาท
ต้นเล็กๆใช่ไหม เฮ้ยกระดุมทองออกดอก นี่มันเป็นหน้ามันใช่ไหมเนี่ย กระดุมทองอ่ะ กระดุมทองอ่ะ เป็นหน้าที่มันออกดอกใช่ไหม ก็เห็นไปที่ไหนที่เขามีมันก็เป็นดอกอย่างนี้เลย สวยอ่ะ ถ้ามันเป็นแบบว่า แบบแผ่เต็มพื้นแบบเยอะๆนะ มันก็สวย มะม่วง อันนี้ต้นมะม่วงอะไรเนี่ย มะม่วงเบาชั้นไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้ ตายไปแล้วมั้ง